สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตถึงเรื่องการเข้าเหมืองเกม mir4 ซึ่งจะปรับอะไรบ้างเข้าไปดูในตัวเว็บเลยครับ ครับ เขาก็บอกว่าในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มาตรการด้านลบจากการใช้โปรแกรมโกง แล้วก็บอทมีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ด้วยตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ย เขาได้แบนบัญชีกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบัญชีจนถึงวันนี้นะครับ ก็เขาบอกว่ายอมรับว่าจุดประสงค์หลักของบอทคือการทำเหมือง Darksteel และมุ่งเน้นไปที่ปัจจัยสำคัญนี้เราได้แก้ไขข้อกำหนดในการเข้าถึงหุบเขาบิชอนซ่อนเร้นนะครับ เพื่อทำให้บอทที่เปิดอัตโนมัติเนี่ยทำได้ยากขึ้นนะครับ โอเค เรามาดูว่าความต้องการที่เขาต้องการเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มาดูบิชอน สองถึงสี่ นะครับ ต้องพิชิตศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ด่านสาม แล้วก็หุบเขางูพิชิตพอท่านด่านหก เลดมูนวัลเล่ ชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่เนี่ย ตัวละครต้องเวลเจ็ดสิบห้าขึ้นไปนะครับ เฮ้ย อันนี้ค่อนข้างยากนะครับผม เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะส่งผลต่อสภาพแวดล้อมของเกมในทางบวกในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ โดยการอัปเดตเนี่ยจะใช้ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงื่อนไขของเขาเนี่ยต้องการอะไรบ้าง บิชอน สองถึงสี่ พิชิตศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ครั้งสามนะ ก็มาดูกันนะครับ ศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ชั้นสาม อ๋อ อันนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจแล้วว่ามันจะต้องทำยังไงบ้างนะ แต่รู้สึกว่าจะต้องเป็นการเข้าแคนแล้วก็สนับสนุนหลายๆครั้งอะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้องอัพพวกหอคอยแห่งชัยชนะนี้ด้วยเนาะ เพื่อที่จะอัพไปขั้นต่อไปได้เนาะ เหมือนกับว่ามันเป็นทอดๆกันนะครับ ถ้าเกิดเราทำ ทำหอคอยแก่นสารด้วย เราก็ต้องทำอันนี้ด้วยนะ มันเป็นเงื่อนไขของมันนะ อะไรแบบนี้นะครับ นี่นะ โอเค ตรงส่วนนี้ก็จะเพิ่ม damage ได้เหมือนกันนะครับ อีกอันนึงเขาบอกว่า พอท่านด่านหก พอท่านด่านหก หุบเขางูหนึ่งถึงสี่ ต่อไปเราก็จะเจอบอทน้อยลงนะครับ เพราะว่าบอทมันจะต้องอัพพวกนี้ก่อนนะฮะ พอท่านด่านหก โห ไม่ถึงนะ ใช่เหรอ ฟอร์หกเหรอ พิชิตพอท่านด่านหก โอเค แต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยผมไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เจอกันในวันที่ สิบเก้า นะครับ เราอาจจะขุดง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าใครสังเกตนะครับ ถ้าเกิดเราจะขุดสักครั้งเนี่ย ก็ต้องมีบอทมาสะกิดครั้งหนึ่ง ทำให้ในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะขุดได้ไวก็จริงครับ ขนาดผมมีจอบขุด แปด วิเนี่ย ยังใช้เวลานานเลย พอขุดไปสักพักก็หลุด ขุดไปสักพักก็หลุดนะครับ นี่ขนาดหาแบบจุดดีๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็วาร์ปกลับมาอีกครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณครับ